สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE Used Car วันนี้ผมมีรถยอดนิยมของร้านผม คัดพิเศษเกรด A มานำเสนอพี่ๆ เอฟ ซี IZE Used Car อีกสักหนึ่งคันนะครับ เห็นหน้ารุ่นนี้รู้เลยใช่ไหมครับว่าเป็นรถรุ่นอะไรนะครับ ไม่เคยพอขายจริงๆนะครับ มีมากี่คันก็หมดไปนะครับผม คันนี้มือเดียวป้ายแดงออกห้างด้วยนะครับ ปี สองพันสิบสอง จดทะเบียนปี สองพันสิบสาม นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับผม รถบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำ ทะเบียนเดิมตั้งแต่ออกห้างเป็นรถบ้านแท้ๆ ตรวจสอบพบเจอว่าเป็นอดีตแท็กซี่ ผมยกเงินให้พี่ใช้งาน ยกคันนี้ให้พี่ใช้งานฟรีๆเลย แถมเงินให้พี่อีก สองแสน บาท เช่นเคยนะครับ เป็นรถบ้านแท้ๆ ไม่ได้เอามาย้อมแมวแต่อย่างใด รถผ่านการเก็บงานทุกจุดทุกรายละเอียดนะครับ คันนี้เก็บช่วงล่างไปหมดแล้วนะครับ พวกลูกหมากบูชต่างๆ เก็บไปแล้ว โช้คบิวใหม่ทั้งสี่ต้น สีทำใหม่ทั้งคันนะครับผม สีทำใหม่ทั้งคัน เหตุผลที่ทำสีนะครับ เพราะว่ามีริ้วรอยเยอะ แล้วก็มีรอยแดดเลียเยอะนะครับ มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจึงจัดการทำให้ใหม่ทั้งหมด เพื่อที่มันจะสวยงามนะครับผม ให้คุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่พี่ๆ เอฟ ซี ที่จะต้องเสียไปนะครับผม งานภายในเบาะทำใหม่ทั้งหมด พวกแผงประตูต่างๆ ที่ถลอกปอกเปิดจัดการทำใหม่ ฟิล์มเปลี่ยนใหม่ทั้งคันเป็นเซรามิก อย่างดีนะครับผมนะฮะ เป็น black เซรามิกอย่างดีนะครับ กันแดดกันฝนดีแน่นอนนะครับ ฟิล์มนี่กันความร้อนได้ดีแน่นอนนะครับผมนี่นะฮะ เก็บงานไปมากกว่าหลายหมื่นบาทนะครับผมนี่นะฮะ รถสวยงามจริงๆนะครับผมนะฮะ ช่วงล่างนิ่มเงียบแอร์เย็นฉ่ำเก็บทุกจุดเก็บทุกรายละเอียดให้เรียบร้อยหมดแล้ว คันนี้เป็นเครื่องดูโอเดิมๆจากโรงงานเหมือนรถโมเดลปัจจุบันเรียบร้อย คันนี้เป็น minor change เป็นไฟกระจายเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผม ยางเป็นยางดันลอปทั้งสี่เส้นปีไม่ลึก ได้ดิสเบรกสี่ล้อ ยังสามารถใช้ได้อีกนานนะครับ ทั้งยางและก็ผ้าเบรกนะครับผม ส่วนงานภายในนะครับผมสวยงามสวยใสไร้สิวแน่นอนนะครับ แผงประตูต่างๆ เราฟื้นฟูให้หมดแล้ว เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน ปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้า พวงมาลัยมีแอร์แบ็กฝั่งคนด้านข้างมีแอร์แบ็กเบาะเป็นเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ เพราะเราจัดการเก็บงานให้หมดแล้วนะครับ มีกุญแจรีโมทเดิมจากโรงงานมาให้ด้วยนะครับผม เลขไมล์วิ่งมาเพียง สองแสนห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ถือว่าไม่เยอะสำหรับรถปี สองพันสิบสาม นะครับ ภายในถอดซักถอดฟอกถอดสปานะครับฆ่าเชื้อให้หมดแล้วด้วยนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าคนที่เป็นภูมิแพ้เข้ารถผมไปน่ะ อากาศในรถอ่ะดีกว่าอากาศที่อยู่ข้างนอกแน่นอนนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ข้างนอกเยอะมากๆนะครับ เอารถยนต์ไปใช้งานอากาศภายในเนี่ย นะฮะ อบโอโซนฆ่าชงฆ่าเชื้อให้หมดแล้ว ถอดพรมถอดเบาะถอดทุกอย่างมาซักให้หมดแล้ว มีคลิปให้ดูด้วยนะครับผม คันนี้บอดี้สวยจัดๆเลยนะครับผมนี่นะฮะ ด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายผ้าหลังคาสะอาดสะอ้านเหมือนเคยนะครับผมไม่ต้องพูดถึงนะครับใครที่ตามกันมานานนะครับรู้อยู่แล้วนะครับว่าเราทำรถแบบไหนเราเก็บรถแบบไหนนะครับผมเราคัดรถแบบไหนนะฮะ นี่นะฮะมีมากี่คันก็หมดนะครับตอนนี้รุ่นนี้ในร้านเหลือไม่กี่คันแล้วนะครับผมผมแนะนำใครที่หานะครับรีบเลยนะครับผมนี่นะฮะด้านหลังนะครับรางน้ำฝนทั้งซ้ายทั้งขวาฝากระโปรงท้ายทุกอย่างเดิมๆนะครับไม่มีการพ่นสีแต่งสีแต่อย่างใดนะครับ หลุมอะไหล่ก็สวยงามนะครับผมนี่นะฮะหลุมอะไหล่ก็สวยงามนะครับยางอะไหล่มีนะครับหลุมอะไหล่ไม่เคยทำสีอุดสีติด เจาะติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับด้านหลังก็ไม่เคยโดนกระแทกนะครับถาดแอโรกาดเราซื้อใส่ให้นะครับผมไอ้ถาดตัวเนี้ยเราเบิกใส่ให้เลยนะครับเบิกใหม่ใส่ให้เลยนะครับแถมให้ลูกค้าไปเลยนะครับผมเพราะว่าลูกค้าเอาไปจะได้พร้อมใช้งานมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับสวยงามจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนห้องเครื่องกันบ้างนะครับผม นี่นะฮะ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เครื่องเสียงดังฟังเพราะนะครับผมแบบเสียงดังในที่นี้หมายถึงว่าเสียงมันนุ่มหูนะครับมันไม่ได้แบบดังแบบอะไรจะเสียนะฮะนะฮะเสียงเพราะมากๆนะครับเครื่องเสียงเพราะมากๆนะฮะ ห้องเครื่องเนี่ยสะอาดสะอ้านนะครับผม คานหน้าซอกซ้ายซอกขวาเดิมๆทุกจุดนะครับน็อตไม่แกะเลยนะครับฝากระโปรงหน้าก็ไม่แกะนะครับผมนี่นะฮะรถเดิมๆเนียนๆนะครับผมนะฮะ นี่นะฮะน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องไม่ไอไม่ควันเลยนะครับน้ำมันเครื่องใส่กิ๊กอยู่เลยนะฮะนี่นะฮะ สวยงามจริงๆนะครับรถพร้อมใช้งานนะครับเอาไปขับขี่ทางไกลได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะกินข้าวลิงกลางทางหรือความร้อนจะขึ้นนะครับเอาไปพร้อมใช้งานนะครับเราเก็บงานเก็บทุกจุดเก็บทุกรายละเอียดให้ครบหมดแล้วนะครับไม่รู้ว่าใครจะเก็บเท่าเราหรือเปล่าแต่เราเก็บให้นะครับผม นะฮะนี่นะฮะอยากได้เอาไปครับผมสวยงามแน่นอนนะฮะ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับผม ภายในถือว่ากว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ของ Altis นะครับผม ไม่ต้องห่วงรถนะครับว่ารถร้านเรานะครับร้านเรามีสินค้าจริงมีรถจริงนะครับแล้วก็มี เล่มมีเอกสารครบทุกอย่างจริงๆนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับเรารีวิวจากสินค้าจริงสิ่งที่คุณเห็นในวิดีโอตอนนี้ ผมรีวิวนะครับไม่ใช่ เอ ไอ นะฮะมีสินค้าจริงนะครับช่วงนี้พี่ๆต้องระวังมิจฉาชีพแอบอ้างด้วยนะครับมิจฉาชีพชอบเอารถจากร้านเราไปโพสต์ขายตามกลุ่มต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้หลอกกินมัดจำนะครับผมก็รู้สึกอิจฉาเขานะครับ เขาไม่ต้องลงทุนทำอะไรแบบผมเลยแต่คนตอบไลค์คนกดไลค์คนกดคอมเมนต์เขา สามสี่ร้อยคนแต่เวลาเราลงขายคนดูเรา ไม่กี่คนคอมเมนต์ก็สองสามคนนะครับน่าอิจฉามิจฉาชีพนะครับไม่ต้องมีรถก็ได้แต่ก็ได้เงินนะครับแต่เราทำด้วยใจเก็บทุกรายละเอียดนะครับพี่ๆก็ลองดูนะครับ ชอบที่ไหนซื้อที่นั่นนะครับ อยากอุดหนุนใครก็อุดหนุนคนนั้นนะครับ อยากได้รถนะครับ อยากได้รถก็อุดหนุนผม หรืออยากจะได้เอาแต่รูป อยากจะได้รถทิปพี่ก็อุดหนุนมิจฉาชีพนะครับ อยากได้ของถูกอุดหนุนมิจฉาชีพ อยากได้รถจริงมีสินค้าจริงก็อุดหนุนเรานะฮะ รถขับขี่ใช้งานดีนะครับ เอาไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม มีหน้าที่ซื้อไปเติมน้ำมันขับกลับบ้านได้เลยนะครับ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งไปเลอร์เห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจองคุยกับคนในบ้านให้เรียบร้อยก่อนคุยกับทุกคนเลยนะครับ ทั้งลูกทั้งลูกสาวลูกชายนะครับผัวเมียนะครับ คนข้างบ้านเพื่อนที่เป็นช่างคุยกันให้เสร็จสรรพแล้วค่อยโทรหากันนะครับ โทรมาอย่าถามว่าแต่รถได้กี่บาทเลยนะครับ โทรมาถ้าพี่เอาจริง ๆ ราคาเราคุยกันได้ครับ น้องยินดีอยู่แล้วอยู่ต่างจังหวัดมาดูไม่ได้มัดจำมาเรามีบริการสไลด์ออน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึงบ้านท่าน ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เราทำรถทุกคันทำด้วยใจนะครับ ซื้อไปใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ขอบคุณครับ